โอ้โอสวัสดีครับท่านผู้ชมเลยนะครับ อ่า อยู่ในเกมของโทรัมนะครับ เราจะแบบ อืม ชื่ออะไรดี เปิดรายการ อืม อ่า How to เป็น Mage Gaming อ่า โอเคนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดคลิปแบบแปลกๆ แล้วแต่สถานการณ์นะ ผมง่วงก็เปิดตอนดึกอะไรประมาณนี้นะ ก็จะทำคลิปมีคุณภาพขึ้นนะ มาแบบนี้จะมาสอนเป็นแนวทางเป็นไกด์ให้ใช่ไหม ใช่ครับ ผมจะสอนแบบละเอียดยิบเลยนะ หวังว่าทุกคนจะคงเข้าใจกันนะครับผมนะ ผมจะเอาจากเวลน้อยไปเวลเยอะเลยนะครับ อ่า รวมถึงคอมเมนต์ที่มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่มาถามนะ แล้วผมจะมาตอบให้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เวท ไฟนอล หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ อ่า มาดู status กันเลย โอเค buff อาหารก็แล้วแต่นะ ผมก็ใส่ประมาณนี้เนาะ ก็บวกพลังเวทไม่เยอะนะ อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับของผม อันนี้รวม buff อาหารด้วยนะ อ่า status ประมาณนี้นะครับ INT up นำ DEX นะครับ VIT up นิดนึงถ้าอยากได้เลือดนะ up ไม่เกิน สิบห้า นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปก็อุปกรณ์นะครับ ต่อไปก็อุปกรณ์นะครับ ก็เป็นของล่าสุดเลยนะ ไม้เท้าครบรอบ ห้า ปี โล่ครบรอบ ห้า ปี บางอย่างผมก็ใช้ของเดิมนะ
เฮ้ย นี่ขิงเหรอ
อ่า ผมก็ไม้เท้าก็ stat ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีลบเฮดได้ก็ยิ่งดีนะ หินใส่ได้ สาม อย่างที่ผมแนะนำนะ เป็นฟรีดันมังกรแห่งความมืด หรือจะเป็นแชมปี้ หรือว่ามาตอนซอสใหม่นะ สามหินนี้ผมแนะนำนะ ถ้าใส่กับไม้เท้า โอเคนะครับ โล่ โล่ใช้เป็นโล่ครบรอบ ห้า ปีนะ ก็โล่ก็ใกล้ๆกับไอโล่ Holy Shield นะครับ นะโล่ Holy Shield ก็ประมาณนี้นะ ถ้าช่วงกิจกรรมให้ใช้โล่นั้นนะครับ ใครที่ดูหลังกิจกรรมนี้ก็ใช้โล่ Holy Shield นะ Holy Knight นะครับ ก็บวกพลังเวทนะสำหรับใครที่ไม่ใช้โล่นะ ถอนอานพลิกคว่ำด้วย แต่ผมแนะนำให้ใช้โล่จะดีกว่านะ อ่า ชุดก็ออฟเดิมนะครับ ชุดก็หาซื้อได้ทั่วไปตามบอร์ดนะ ไม่เกิน สองสาม เอ็ม นะ ก็ถูกกว่า หนึ่ง เอ็ม ก็มีเยอะแยะเลยนะ ก็ใส่หินจากพาร์ทดีนีเหล็กไป ถ้ามีลบเพชรได้ก็ยิ่งดีนะ ชุด ราคาอย่างน้อยก็ชุดก็เจ็ดแสนกว่านะ หมวกผมก็ใช้หมวกเดิมนะครับ หมวกนักเรียนซากุระนะ ใส่หินจักรพรรดิดีนียุคโบราณไปนะครับ ขั้นสอง หรือจะใส่ขั้นหนึ่งก็ได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปความแตกต่างให้ที่หลังอีกทีตอนให้ดูหินนะ หรือจะใช้อีกอีกหมวกหนึ่งก็ได้นะ แหวนมาคิน่าผมก็ใช้แหวนนี้แหวนเดิมนะ บวกมานาด้วย อ่ามาคิน่าผมก็ใส่เป็นเวเนน่าไปนะครับ ผมจะเอามานาเนื่องจากพอดีมีปัญหาเรื่องมานาไม่พอนะครับ โปรทัมสเตอร์ก็เอามาลบเฮดด้วยนะ โอเค จากพาร์ตี้นี้ยุคโบราณนะ ถ้าใครอัพเกรดจะได้ damage นะ แต่ถ้าใครไม่อัพก็จะได้ความเร็วในการไล่เยอะกว่านะ แต่ damage น่าจะดีกว่า จากพาร์ตี้นี้เหล็กก็ประมาณนี้นะครับ stat ของหินมัน แต่เสียมานาสามร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหินนะ อิมิทาเซียที่เอา ฟีดันมาอัพนะครับ stat ก็ประมาณนี้เลย ได้ mana คืนด้วยนะ สามร้อย บวก เอ ที เค อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็ชุดอวตารนะ ก็ขึ้นอยู่กับความโชคดีของแต่คนที่จะได้ stat ไหนนะ ก็ stat ผมก็สวยอยู่พอสมควรนะ มีบวก A เอ็ม เอ ที เค กับบวก Dex บวก เอ ที เค อาวุธนะครับ อ่า เอาล่ะครับ อ่าฮะ ก็บอกไปทั้งหมดเท่านี้แล้วนะครับ ที่ผมแนะนำสำหรับอุปกรณ์ ต่อไปไปดู skill นะครับ แล้วก็ combo แต่ผมจะอธิบายของผู้เล่นเวลน้อยก่อนนะ เอาล่ะนะครับ เราจะมาเริ่มจากอัญมณีดวงดาวก่อนนะ ก็ดูซิเราจะมี skill อะไรมั่งนะครับ ไม่มี ไม่มีดูต่างหน้าด้วยนะ ก็ถ้าผมให้ใช้เป็น skill ดาว ผมแนะนำให้ใช้เป็น อ่า เป็น buff ไปพวกเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะ อีจิตมั้งที่บวกเกาะกับบวกเกาะเวทนะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรได้มั่งนะ ผมแนะนำแค่สองอันนี้ไปก่อนนะครับ ที่ผมให้แนะนำให้ใส่เป็นอัญมณีดวงดาว เอาไว้ support นะ ไอ้พวกนั้น หรือจะใช้เป็น skill เตะก็ได้นะครับ เอาไว้ปิด combo นะ โอเค กดไลค์หรือยังครับ อ่า ถ้ากดไลค์แล้วก็ไปต่อนะ combo เราจะบอก combo final ก่อนนะสำหรับคนที่มีเวท final จะใช้ประมาณนี้นะครับ เวลาปิด final ใส่เป็น Shield Bash นะ เอาไว้ stun บอสเมื่อมันเข้าใกล้เราในระยะ ถ้าเราอยู่นอกระยะมันเราก็จะไม่ใช้นะ หรือจะใส่เป็น back step ก็ได้นะครับ เวลาเรา final เสร็จก็ถอยหลังหนีนะ หรือจะเป็นเอ่อ P Defense ก็ได้นะ final เสร็จก็กัน damage ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่า skill P Defense มันใช้ยังไงนะ รอต่อไปนะครับ เอ่อมีแค่นี้แหละ ต่อไป combo ที่สองนะ combo back step นะ อ่าผมจะ combo ต่อเนื่องกับอ่า evasion นะครับ evasion เป็น buff เอาไว้ลบสถานะเชื่องช้านะ หรือ slow นะ buff ทั้งมันจะช่วยลด slow ให้ทั้งทีมนะครับ skill นี้แล้วก็เพิ่มอัตราฟื้นฟู avoid ด้วยนะครับ อ่า combo ของพวกคนเวลเยอะๆนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น Sneak Attack ก็กดปุ๊บเราก็รี mana ปั๊บนะถือว่าเป็นแบบเพื่อความรวดเร็วนะ ต่อไปก็อันนี้เป็น combo สำหรับผู้เล่นที่ไม่มีเวท final นะ หรือเวลน้อยนะครับ ให้ใส่เป็น Impact หรืออะไรก็ได้นะ เป็น combo เปิดนะ อันที่สองก็เป็นเวท Lance นะครับ ซึ่งมันเป็น skill เวทระดับสามหรือระดับสองนี่แหละ ที่แรงพอๆกันนับที่มาใช้ทดแทน final นะครับ อ่า ก็ใช้ combo นั้นเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็มาดู skill กันนะครับ อ่ะผมจะอธิบาย skill หลักกันก่อนนะ แต่ก่อนที่จะไปอธิบาย skill หลัก กรุณาฟังให้จบและดูให้จบน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ว่าผมทำคลิปนี้มาเพื่อการนี้เลยนะ โอเค กดไลค์กันหรือยังครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะ ผมก็เผื่อมาตอบถ้าเห็นคอมเมนต์นะ โอเคนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจผมนะ ผมก็ใช้เวลาทำคลิปนี้นานอยู่พอสมควรนะ เป็นชั่วโมงเลยแหละ โอเคครับ ไปดู skill หลักเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกสำหรับคนเวลน้อยก่อนนะ มีอยู่สามอย่างนะที่เป็น skill หลักให้อัพตามนะครับ อ่า คนเวลน้อย คนเวลเยอะก็อัพอันนี้ก่อนนะ โอเคนะครับ อันนี้อัพห้านะครับ อ่าฮะ อันนี้ก็อัพห้าเหมือนกัน อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวท final หรือเวลยังไม่ถึงที่จะแบบปลดล็อกเรียน final นะ อันนี้อัพสิบได้นะครับ เพราะเป็นเวทที่แรงเอาไว้ทำเก็บ quest นะ อัพสิบได้นะครับ อ่าสำหรับใครที่ไม่ได้เก็บ quest แล้วก็อัพห้านะ อันนี้ Impact อัพเจ็ดรู้ๆกันอยู่นะครับ Final อัพสิบนะ แรงนะครับ เอาให้มันแรงๆไปเลยนะ Storm พายุเอามาดีไหม ถ้าไปฟาร์มก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ Magic Mastery อัพสิบ Charge เอ็ม พี อัพสิบ อันนี้ก็อัพแค่ห้าพอนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้เห็นประสิทธิภาพมันจริงๆเลย เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็อัพแค่ห้าไปนะครับ Mana Wave นะครับ อัพแค่ห้าพอนะ เวลาเราโจมตีเราจะกลายเป็นคลื่นพลังเวทนะ เราจะตีไกลได้ แต่อัพแค่ห้าพอนะ เพราะเราไม่ค่อยตีไกล เราจะใช้ skill เวทมากกว่า Maximizer นะครับ เอาไว้ combo กับ Charge เอ็ม พี นะ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ หลังจากที่ผมอธิบายไปแล้วนะ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็น skill ป้องกันนะ skill หลักอันที่สองนะ Light Armor Mastery นะครับ อันนี้อัพห้านะครับ เอาไว้ฟื้นฟูเอาไว้นะสำหรับเกราะเบาที่ปรับแต่งแล้ว อันนี้คือไฮไลท์นะครับ Mirage Evasion นะครับ เวลาเราอัพแล้วเราสามารถเอาไว้ตอนไล่เวทได้นะ ก็ทำให้เราเอาตัวรอดในการไล่เวท final ได้ดีขึ้นหรือเวทอื่นๆนะ โอเค เราจะมาสาธิตกันก่อนเลยนะ อ่าฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมตั้ง shortcut ผิด เดี๋ยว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 ใจเย็นพวก ฉันตั้ง shortcut ผิด <laughs> สำหรับคนที่ถามว่ารองเท้าทำไงถึงจะกดได้นะ ที่เป็นรูป avoid นะ ให้เข้ามาที่ตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วกดคำว่าที่ระบบนะ system แล้วก็ลากไปล่างสุดเลย นะ นี่ไงกาดเอิมเยี่ยม โอเคครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์นะ เพื่อนผมเองนะ โอเคครับ แล้วก็มาเปิดเป็นคู่มือ A นะ avoid กับการ์ดนะ โอเคนะครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้ว อ่ะเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ผมก็มาทำให้แล้วนะ มันสามารถ avoid ได้ skill ที่เป็น skill ไล่เวทนะ อย่างนี้นะครับ skill ที่มีคำว่า power charge ข้างล่างเราสามารถใช้ avoid ได้นะ อ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะ skill Brave Aura ก็ได้เหมือนกัน แต่มันไวไปว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อย่างนี้นะครับ กดลากไปด้วยนะ กดลากเดินนะ ว่าเราจะเอาไว้ไปทางไหน ได้ทุก skill เลยนะที่มีคำว่าไล่เวทนะ Final จะใช้ได้ต่อเมื่อตอนนี้นะ โอเค ช่วงที่เราไล่เสร็จกับเพิ่งเริ่มไล่เราจะมาไม่สามารถใช้ได้นะ การ avoid ตอนไล่เวทนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นสาธิตการใช้ Charge เอ็ม พี กับ Maximizer นะครับ อ่า ชาร์จนะครับ สามร้อย แล้วก็เสีย สามร้อย แล้วก็ได้มา พันห้าร้อย นะครับ Maximizer จะรีทันทีเลยถ้าอัพสิบนะ โอเคครับ เป็นไงครับ การสาธิตก็คงจะเข้าใจกันนะครับ อ่า กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะ ผมจะดีใจมากเลย ต่อไปก็ skill หลักอันที่สามที่จะให้อัพนะครับ สำหรับที่เล่นสายเวทนะ สายเวทที่มีโล่นะครับ skill นี้เลย อัพตามผมเลยนะ ไอ้ skill สองอันล่างอัพแค่ห้านะ ถ้ามี skill point เหลือ Shield Cannon อัพสิบนะครับ เอาไว้ stun บอสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่จะไม่จะจะไม่สามารถ stun บอสบางตัวนะครับ บางตัวมันก็กัน stun นะ ก็เลยใช้ไม่ได้ แต่ว่าเอาไว้ก็ดีนะ เอาไว้ stun บอส เอาไว้เบรกเกาะมันนะ ไอ้พวกนี้จะมี skill point เหลือก็อัพห้านะครับ หรืออัพสิบก็ได้ จะได้เกาะนะครับ ต่อไปก็ skill แมวนะ skill จอมเวท Familiar นะ ไอตัวนี้ อ่า เมื่อเราใช้เราจะได้ mana อ่า เอ็ม เอ ที เค บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะกับ อ่า แล้วก็บวก mana อีกสองขีดนะครับ ประมาณ สองร้อย เอ็ม พี นะ ถ้าที่รวมๆกัน มันจะเพิ่มพลังเวทให้เรานะ ก็เอามา ก็มามาเป็น buff เพิ่ม damage ให้ตัวเรานะ อ่าฮะ นี่ไงครับ เป็น สี่แปดสองหนึ่ง นะ ตอนใช้ skill นี้นะ เสกแมวนั่นเองนะครับ นะครับผมก็ แต่ถ้ามันได้รับ damage เกินมันก็จะหายไปนะ หวังว่าจะเข้าใจนะครับที่ผมอธิบายนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ต่อก็เป็น skill อันนี้เป็นพวก skill ไม่ใช่ skill หลักแล้วนะ สำหรับคนที่เวลเยอะก็อัพตามผมเลยนะ Sneak Attack อัพห้าหรือสิบก็ได้นะ เอาไว้ซ่อนค่า H นะ มันก็ซ่อนได้จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้มันลดค่า H เท่าไหร่นะ แต่ก็เยอะอยู่นะ อัพห้านะครับ ไอ้พวกนี้ Quick Draw Long Range อัพได้ไหมครับ อัพก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าไม่อัพน่าจะดีกว่านะ แต่ว่าก็ skill เอาชีวิตรอดนะครับ อ่า เอา เอ็ม พี ก็ เอ็ม พี นะเร่งไป เอา เอช พี ก็ เอช พี ไปนะครับผม เอช พี นี่ได้พันห้านะ ผมจำไม่ผิด ต่อไปก็เป็น skill ต่อไปก็เป็นอะไรดีนะ skill คาตานะนะ เราจะใช้แค่นี้เองนะ บูชิโดนะครับ อัพแค่ห้าเพื่อเป็นทางผ่านนะครับ ให้เป็น skill อัพ skill นี้นะ ชูคุจินะ มันจะช่วยให้เราพุ่งไปหาศัตรูในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร แบบรวดเร็วได้นะ อ่า เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยนะ ประมาณนี้นะ มันจะพุ่งไปหา ไม่ใช่ ไม่ใช่นาย เจ้านกเง่าโง่น ตายซะ อืม ไม่ต้องเปลี่ยน shortcut ละ shortcut นี้ก็พอตัวรอดได้นะ โอเคครับ อ่า มันก็จะพุ่งประมาณนี้นะ เอิ่ม พุ่งสิ พุ่ง ทำไมไม่พุ่งล่ะ <laughs> อ่า เป็นการสาธิตที่ลำบากมากนะ เออ ไม่พุ่งสักทีวะ อ่า พุ่งนะ เห็นไหมครับ มันพุ่งมานิดนึงนะ อ่า พุ่งประมาณนี้เลย <laughs> โอเคครับ น่าจะเข้าใจกันที่ผมสาธิตไปนะ โอเค ก็ไปต่อเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น skill เอิ่ม skill นักฆ่าก่อนแล้วกันนะ อ่า skill นี้อัพห้านะ เพื่อเป็นทางผ่านใน skill back step นะ อัพแค่เลเวลหนึ่งนะครับ ไม่ต้องอัพไปไหนไกลนะ ใช้แค่หนึ่งนะ Evasion อัพหนึ่งนะ หลายคนคงสงสัยนะ อัพว่าทำไม อย่างที่ผมบอกครับ เอาไว้ลด slow นะ เอาไว้ลด slow ทั้งทีมเลย แล้วก็ช่วยเพิ่มอัตราหลบหลีก แล้วก็ฟื้นฟูเอาไว้เล็กน้อยนะ อย่างนี้นะครับ back step อ่า นี่เป็น combo นะที่ผมตั้งไว้นะ back step อย่างนั้นเลยนะครับ อ่า นี่คือเป็นการสาธิตนะครับ และทั้งหมดนั่นก็เป็นการสาธิตนะครับ ต่อไปก็ เฮ้ย เสียงเปลี่ยนเหรอ <laughs> โอเคครับ ก็ผมก็นะ ต่อไปก็ skill อะไรดี Secret Switch นะครับ P Defense Up หนึ่งนะครับ เอาไว้กัน damage นะ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับ คุณนกครับ คุณนกครับ ตีผมหน่อย ประมาณนี้นะ กด P Defense เป๊ะ กันได้ทุก damage นะ จะเหลือศูนย์หมดเลย ภายในเสี้ยววินะ ศูนย์จุดห้า วิ เป๊ะนะ มันจะกันอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เข้าใจกันแล้วนะครับผมนะ โอเค งั้นไปต่อกันเลย ต่อไปก็เป็น skill เอิ่ม skill แร่แปรธาตุนะ อ่า อัพอันนี้ครับ แปรวัตถุดิบ อัพแค่หนึ่งนะฮะ เอาไว้ย่อยของตอนของเราเต็มนะ อัพแค่หนึ่งนะครับ โอเค ก็เป็นอย่างนี้นะ สาธิต สาธิต อ่า สาธิตหมดทุกอย่างนะ อะไรสาธิตได้สาธิตนะ สมมติว่าผมฟาร์มเจ้านี่มาแล้วผมไม่อยากได้ ผมก็ย่อยทิ้งไปนะ โอเค ย่อยทิ้ง โอเคครับ ต่อไปก็เป็น skill เอ่อ skill สนับสนุนนะครับ ก็ถ้า skill point เหลือให้อัพไอ skill พวกข้างบนนี่นะ ก็จะทำเสียงหล่อทำไมนะเราอ่ะ โอเคครับ ก็ปฐมพยาบาลอัพสิบนะ ถ้ามี skill point เหลือ เหลือดิ mini heal อัพแปดนะ อัพสิบก็ได้ recover อัพหนึ่งนะ เนื่องจากผมเอา skill point ไปถลุงแบบผิดพลาดนะครับ <laughs> Light recover อัพห้านะครับ ต่อไปก็ Brave Aura นะครับ อัพสิบนะ เอาไว้ buff damage ของเราเองนะ อ่า skill นี้มันสาธิตได้นะครับผมนะ ก็สาธิตเลยไหม สาธิตเลยครับ อ่า เปลี่ยน shortcut แป๊บนะ กดใช้ไปครับ อันนี้เป็น สี่เจ็ดหกเก้า นะ กดใช้ Brave Aura ไป สี่เจ็ดหกเก้า จะกลายเป็นเอ่อ สี่เก้าหนึ่งหก นะ มันก็จะ buff แล้วแต่ว่ามันจะ buff เท่าไหร่นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน buff กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเสก Familiar มานะครับ มาดูซิ damage รวมๆจะเท่าไหร่นะครับผมนะ สี่เก้าหกแปด นะครับ มาทำเสียงปกติดีกว่า <laughs> โอเค ทุกคนคงเข้าใจนะครับ โอเค งั้นเราก็ไปกันต่อ skill ต่อไปกันเลยนะครับ ก็เป็น skill ต่อไปก็เป็น skill แห่งความอัปยศของผมนะ ก็แบบ อ่า ดูนะครับ ไอ้พวกนี้อัพสิบนะ อัพตามผมเลยนะครับ และข้างล่างก็เป็นความโศกเศร้าและความอัปยศที่ผม <laughs> ดีใจจนเกินเหตุ อีเวนต์รี skill มา ผมอัพผิดผมลืมไปว่าตัวนี้มันเล่นเวท <laughs> เรื่องมันน่าเศร้า <laughs> กลับเข้าเรื่องครับ อ่า อันนี้อัพสิบนะครับ เพิ่มพลัง เอ ที เค เล็กน้อยนะ อันนี้อัพห้าสมาธินะครับ อ่า ผมไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ ผมจะเห็นผลตอนตีปกติซะมากกว่า ก็อัพแค่ห้าเพื่อเป็นทางผ่านให้ skill ต่อไป ต่อต้านเต็มที่นะครับ ก็เป็นตอนเราโดนสถานะโดนคว่ำโดน stun เราจะได้รับ damage น้อยลงนะ ถ้าอัพสิบจะกันได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอัพห้านะครับ เพราะผมไม่ค่อยไอ้นี่ อันนี้ก็เหมือนอันแรกครับ อัพสิบเพิ่ม damage อ่า ส่วน skill นี้อัพสิบนะ ผมไม่สามารถสาธิตได้ เดี๋ยวผมขึ้น วี โอ นะครับ มันทำให้เราสามารถไล่เวทติดคีได้นะ อย่างเช่น final ติดคีนะครับ ถึงมันจะไม่ค่อยเห็นผล แต่มันช่วยให้เรามีโอกาสไล่เวทติดคีได้นะ ถือว่าดีนะ เพิ่ม damage อีกทีหนึ่งเอาล่ะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะ ผมก็แนะนำให้หมดแค่นี้แล้วแหละ อ่า skill ผมอยู่แค่นี้เนาะ ผมก็เล่นสายนี้นะครับ โอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ คลิปนี้ก็ถือว่านานด้วย และผมก็ตัดต่อแบบคุณภาพสูงด้วย แล้วก็ตั้งใจทำมาก แล้วเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจทั้งหมดที่ผมเป็นการและอธิบายนะ แล้วก็นำทั้งหมดนี้ไปคิดแล้วก็มาประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองนะครับ ผมยินดีด้วยนะครับที่คุณมาดูถึงตรงนี้ ถ้าไม่เข้าใจไหนคอมเมนต์นะ โอเคครับ ก็คลิปนี้คงหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องไปแล้วนะครับ See me again next video.
ใครยังไม่ติดตามกด sub ผมด้วยครับ